คุณผู้ชมครับหลังจากมีข่าวว่าการท่องเที่ยวนะฮะโดยเฉพาะในพื้นที่ของภูเก็ตเองที่จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเช่าเครื่องเหมาลำที่เป็นเครื่องบินเนี่ยมาลงที่ภูเก็ตเลยนะครับจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนในวันที่ แปด ตุลาคมนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นไปตามนั้นก็เท่ากับว่านักท่องเที่ยวต่างชาติชุดแรกจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยหลังจากสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในไทยคลี่คลายนะครับล่าสุดแม้ว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตจะออกมาระบุว่ายังไม่ได้รับหนังสือยืนยันอย่างเป็นทางการว่านักท่องเที่ยวชุดดังกล่าวเนี่ยมาภูเก็ต แปด ตุลาคมนี้หรือไม่แต่วันนี้ก็มีการซักซ้อมความพร้อมด้านต่างๆภายในสนามบินแล้วนะครับซึ่งถือเป็นด่านแรกในการตรวจคัดกรองเชื้อติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณเพลินพิชชูเสนครับ
นี่คือการซักซ้อมขั้นตอนการตรวจคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า ในนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเดินทางด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำมาลงยังสนามบินภูเก็ต โดยทันทีที่นักท่องเที่ยวลงจากเครื่องบิน จะถูกนำตัวเข้าสู่อาคารผู้โดยสารผ่านทางประตูที่ สิบสี่ เท่านั้น เพื่อตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ซักประวัติ และตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆ หากครบถ้วนเรียบร้อยตามที่กำหนด ก่อนออกจากอาคารผู้โดยสารในจุดนี้ นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องโหลดแอปพลิเคชันติดตามตัวของ เอ โอ ที จากนั้นรถของโรงแรมซึ่งนักท่องเที่ยวเลือกเป็นสถานที่กักตัว จะรับนักท่องเที่ยวไปส่งยังห้องปฏิบัติการชีวโมเลกุล หรือห้องความดันลบ เพื่อทำการสวอปหรือตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในขั้นตอนสุดท้าย โดยส่วนนี้เจ้าหน้าที่กำหนดให้ใช้รถหนึ่งคันต่อนักท่องเที่ยวหนึ่งคน ยกเว้นกรณีที่นักท่องเที่ยวเดินทางกันมาเป็นครอบครัว ก็อนุโลมให้สามารถใช้รถคันเดียวกันได้ค่ะ
จากการทดสอบระบบเมื่อสักครู่ค่ะทำให้เห็นว่านักท่องเที่ยวต่อคนนั้นจะใช้เวลาในการสวอปนะคะต่อคนราวสองนาทีเท่านั้นค่ะและหลังจากเสร็จตรงบริเวณจุดนี้แล้วนักท่องเที่ยวก็จะถูกนำตัวขึ้นรถเพื่อเดินทางไปกักตัวยังโรงแรมที่ถูกเลือกไว้แล้วก่อนหน้านี้ค่ะ
รองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบเอ็ด ระบุค่ะว่าผลจากการทดสอบระบบวันนี้ พบว่าห้องปฏิบัติการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งถูกติดตั้งที่สนามบินภูเก็ต จะสามารถรองรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ได้รอบละ เก้าสิบหก ตัวอย่าง และหากบวกกับรถตรวจพระราชทานที่มีอีกจำนวน สาม คัน ก็คาดว่าจะช่วยให้รองรับการตรวจนักท่องเที่ยวได้มากสุดราว ห้าร้อย คนต่อวัน ซึ่งมั่นใจค่ะว่าจะเพียงพอรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาอย่างแน่นอนทั้งนี้หลังการตรวจเพียง สาม ชั่วโมงจะทราบผลว่านักท่องเที่ยวมีเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่ ซึ่งทางห้องปฏิบัติการจะส่งผลตรวจไปยังคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต เพื่อแจ้งให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งกักตัวอยู่ในโรงแรมทราบต่อไปค่ะ
ปกติแล้วเราจะทำการเก็บตัวอย่างอยู่ภายในสองถึงสามนาทีนะคะ แล้วก็ไปที่แลบนะคะแลบจะอยู่ประมาณสามชั่วโมงนะคะแต่นักท่องเที่ยวจะไม่ได้รอแลบที่นี่นักท่องเที่ยวจะไปรอผลแลบที่ที่โรงแรมกรณีที่มีไฟลงแล้วก็จำนวนมากนะคะมีรถพระราชทานมาด้วยนะคะเราจะต้องมาทด เซตระบบกันเพิ่มเติมอีกนิดนึง
ขณะที่การเตรียมความพร้อมด้านโรงแรมที่ใช้เป็นสถานที่กักตัวนักท่องเที่ยวเป็นเวลารวม สิบห้า วัน วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตยืนยันค่ะว่ามีความพร้อมแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีโรงแรมที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของสบครวมทั้งสิ้น เก้า แห่ง จำนวน หนึ่งพันสองร้อย ห้อง แต่ยืนยันค่ะว่าจนถึงขณะนี้ทางจังหวัดภูเก็ตยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากทางสบค ว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เดินทางมายังภูเก็ตในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ตามที่มีกระแสข่าว เช่นเดียวกับผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ตก็ระบุค่ะว่าจนถึงเวลานี้ยังไม่มีกำหนดการขอลงจอดของเครื่องบินเช่าเหมาลำจากจีนมายังสนามบินภูเก็ตแต่อย่างใด แต่หากได้รับการประสานทางสนามบินก็มีความพร้อมแล้วเต็มที่ค่ะ
ครับถือว่าเราพร้อมนะครับทั้งที่สิ่งที่เราพยายามทำมาตลอดก็คือในเรามาดูในแต่ละจุดเนี่ยจุดไหนบ้างที่ยังเป็นข้อกังวลข้อห่วงใยของพี่น้องประชาชน เราจะต้องจะเป็นต้องบริหารความรู้สึกของพี่น้องประชาชนทุกฝ่าย เพราะว่าวันนี้ภูเก็ตเราเผชิญปัญหาที่หนักหน่วงมาก ประชาชนหลายส่วนได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส เพราะฉะนั้นเราจะต้องฟังทุกฝ่าย แล้วก็จะต้องฝ่าแก้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไปท่ามกลางที่ สร้างความเชื่อมั่นว่าไม่แพร่ระบาดรอบสอง
ก็ยังยังไม่เป็นที่ยืนยันนะครับจากทางกปทว่าทางทางจีนจะขอสล็อตมาลงที่ ที่ท่าอากาศยานภูเก็ตแล้วหรือยังเนี่ยนะครับ แต่การจัดตารางบินในช่วง winter schedule ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลาเป็นต้นไปเนี่ย ยังยังรอรับคำสั่งจากทางสบสบคอยู่ครับ
ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะว่านักท่องเที่ยวจากต่างประเทศชุดแรกที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและพำนักอยู่ในภูเก็ต ซึ่งอนุญาตให้อยู่ได้นานสุดถึง เก้า เดือน จะเดินทางเข้ามาในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ตามที่มีกระแสข่าวหรือไม่ และหลังจากนี้รัฐจะสามารถจัดการรับมือกับนักท่องเที่ยวที่มาให้เป็นไปตามมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยของคนภูเก็ต และเพื่อฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจของภูเก็ตที่กำลังซบเซาให้กลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้งหรือไม่ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ เพลินพิชชูเสน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน